สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณนายไอเดียกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณนายไอเดียจะมาสอนทำบอนไซแบบง่ายๆที่สุดเลยนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำเลยนะคะเราจะใช้กิ่งบอนไซไม่ต้องยาวมากนะคะ เนี่ยจะใช้กี่กิ่งก็ได้นะคะ นำเอาไม้ไผ่ที่มีรูตรงกลางนะคะหรือว่าเขาเรียกไม้ไผ่หลอดนะคะ นำมาตัดให้เท่ากับกิ่งบอนไซของเรากิ่งคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ของเราเลยนะคะ ตัดให้เท่ากันเอามาวัดแล้วก็ตัดนะคะแล้วก็นำกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยนำมา ทำแบบนี้เลยนะคะเรียงไว้ข้างนอกให้เต็มเลยนะคะเอาไม้ไผ่เนี่ยไว้ข้างในนะคะแล้วก็ใช้ cable tie เนี่ยมัดลงไปเลยนะคะมัดที่โคนก่อนนะคะมัดแน่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบิดนะบิดเกลียวให้เขาเป็นเกลียวนะคะ นี่เลยค่ะแล้วเราก็รวบทางปลายนะคะใช้มือขวารวบทางปลายใช้มือซ้ายจับไว้บิดไปคนละข้างกันนะคะ เราต้องมัดแน่นๆหน่อยนะคะถ้าเรามัดหลวมเนี่ยเดี๋ยวเขาบิดไม่ได้นะคะพอเสร็จแล้วนะคะเราจับเขาไว้นะแล้วก็ใช้ cable tie อีกเส้นหนึ่งนะคะนำมามัดตรงปลายเลยค่ะ มัดให้แน่นๆนิดนะคะเขาจะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเอาไปปลูกเนี่ยเขาติดแล้วเนี่ยเขาจะหลวมลงอีกนะคะ รัดแน่นๆนิดนึงเดี๋ยวเวลาเราบิดเขาจะได้อยู่ตัวนะคะนี่ ทำให้เป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ ดึงค่ะดึงให้แน่นๆนิดนึงนี่ได้แบบนี้นะคะเราก็ตัด cable tie ที่เหลือออกนะคะ นี่ได้แบบนี้แล้วเราเดี๋ยวก็เราจะมาตัดยอดทิ้งเลยนะคะ เราจะมาตัดตุ่มตาดอกออกเลยเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่นะคะ นี่ถ้าไม้ไผ่เขายาวมากเกินไปนะคะเราก็ตัดไม้ไผ่ออกนะคะ เราก็จะตัดออกนิดนึงนะไม้ไผ่ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้แล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาทำค้างของเขานะคะสำหรับค้างเนี่ยเราก็จะใช้ ม้วนเทปกาวเอามาทำเป็นแบบนะคะให้กลมๆนะคะใช้ลวดที่ไม่เป็นสนิมนะคะ ลวดไม่ต้องใหญ่มากนะคะนำมาเป็นวงกลมทำให้เป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ นะเสร็จแล้วเราก็นำลวดนะคะลวดเนี่ยมาถักเป็นใยแมงมุมเลยนะคะ เราจะเหลือลวดแหลมๆไว้นิดนึงนะคะเอาไว้เสียบเข้าไปตรงรูของไม้ไผ่นะคะ เราจะนำลวดหุ้มพลาสติกนะคะเนี่ยเขาจะนิ่มนะคะเป็น cable tie แบบเป็นม้วนนะคะ นำมาถัก เนี่ยถักเป็นใยแมงมุมแบบนี้ให้รอบๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะทำค้างของเขาเวลาเขาแตกกิ่งออกมานะคะเขาจะได้ ไม่ห้อยลงมานะคะเขาก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงามมากขึ้นนะคะสำหรับ บอนไซแพรเซี่ยงไฮ้ต้นนี้นะคะ เป็นบอนไซที่ทำง่ายมากๆสำหรับคนที่หัดทำนะคะ อยากจะทำนะคะ หัดทำนะ ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้กิ่งยาวกิ่งใหญ่อะไรเลยนะคะ ทำแล้วก็สวยงามนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เราจะใช้หลายๆสีก็ได้นะคะ นี่ทำแบบนี้เลยนะคะ ถักเป็นใยแมงมุมได้แบบนี้แล้วนี่ค่ะเราจะเหลือลวดไว้นิดหนึ่งแล้วเราก็เสียบเข้าไปที่รูตรงนี้เลยนะคะ นี่ แต่ถ้าใครไม่มีไม้ไผ่ที่เป็นรูนะคะ เราก็ใช้ cable tie มัดเอาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจับหัวกับท้ายแล้วก็รูดเข้าหากันนะคะ ที่ทำให้พองๆแบบนี้นะคะ คุณนายก็ทำเร็วไปนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็เลยไม่เห็นกันนะคะ จับหัวจับท้ายนะคะ แล้วก็รูดเข้าหากันนะคะ เขาก็จะพองออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปปลูกในกระถางกันเลยค่ะสำหรับดินเนี่ยเราก็จะมีดินถุงนะคะ2ส่วนนะคะ ขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ อาหารแมวนะคะนี่ รดน้ำลงไปแบบนี้เลยค่ะ รดน้ำทุกวันเลยนะคะ เอาไปไว้ในแดดเลยค่ะ แล้วก็จะได้เป็นบอนไซทรงต้นไม้แบบนี้สวยๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับบอนไซเราไม่ต้องใส่ดินเยอะนะคะ เขาก็จะได้ แคระนะคะ จะเหมือนบอนไซแคระแล้วเขาก็จะมีดอกเยอะมากเลย ถ้าเราใส่ดินเยอะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมัวแต่งามไม่มีดอกนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากช่องคุณนายไอเดียด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย